เอาไม่ได้จากสารที่นี่เหรอตอก
โอเคครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่องก้าวน้อยๆ Family นะครับตอนนี้ก้าวน้อยๆก็ได้มาถึงที่เขื่อน
แต่ตอกไอ้ที่มาจากสารนี่สารที่นี่ครับแต่ถ้าตอกให้ตอกมาจากที่บ้านแล้วนะไม่ต้องห่วง
สิรินธรเรียบร้อยแล้วครับผม การเดินทางนะครับ
นะครับแล้วท่านหัวหน้าสะอาด
ก็จะดูยากไหมก็ดูยากครับเพราะว่ามันต้องนั่งรถต่อหลายต่อเนาะจากโรงแรมนะครับนั่งแท็กซี่มาที่ตลาดวารินครับผม
นะครับ ก็ท่านปีนี้เลื่อมใสหัวหน้าสะอาดขาวขึ้นเนาะ นะครับ
แล้วก็จากตลาดวาริน มาที่พิบูลครับผมพิบูลแล้วก็จากนั่งรถตู้จากพิบูลแล้วก็นั่งรถตู้ต่อมาที่หน้าเขื่อนสิรินธรนะครับผม
ตอนนี้ยังรับสมัครนะครับยังรับสมัครส้มตำอยู่นะครับคณะ แม่ครัว การประกวดแข่งขันส้มตำในวันพรุ่งนี้ยังรับสมัครอยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวไปติดตามภาพบรรยากาศภาย
ที่ เจ้าหน้าที่ทางอำเภอนะครับ
ในงานกันดีกว่าครับผมครับ
กองบริการนะครับ
EP นี้จะ
โอ้ขึ้นหลง
อาจจะติดต่อหลาย EP หน่อยนะครับเพราะว่าเราจะถ่าย บล็อกที่มันแบบว่า หลายๆหลายๆมุมหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม เราก็จะอัพคลิปลงได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในงานครับอันนี้เขื่อนแล้วผม
ผมสังเกตดูจากสาร ไม่ได้มองเลยครับไม่ได้มองเครื่องจักสานเลยนะ สายตามองทางอื่นนะแต่มือทำไปเลยนะครับโดยสัมผัสนะครับนี่
บรรยากาศดีครับบรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> นี่ครับผม
นะครับ ถ้าเป็นแผนกพิมพ์เนี่ยก็พิมพ์สัมผัสแล้วนะครับไม่ได้มองที่แป้นนะ ตามองที่อื่นนะครับแต่มือเนี่ยครับทำไปเรื่อยๆด้วยความชำนาญคล่องแคล่วนะครับ3ตำบลด้วยกันนะครับที่ส่งเข้าประกวดนะครับ
ครับอันนี้
คันไร่นี่2ทีม
เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับ
ช่องเม็กก็1 ทีมนิค้มก็1ทีม
โอ มะละกอครับผม
นะครับรวมเป็น4ทีมแต่3ตำบลนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ
มะฮุง ครับผมเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าปลาแก้วครับที่เขาเรียกกันปลาแก้วเมื่อกี้ผมไปเห็นมานะครับ โอ้หันแล้วหิวนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นปลาแก้วครับผมเป็นของฝากประจำเมืองอุบลนะครับผม ใช่ปะปลาแก้วใช่ไหม <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับผม ครับผม ครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับอันนี้อะไรวะนกเหรอ เราไม่กินนกครับเราไม่กินนกครับ ครับผมเราก็จะเดินไป เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราจะถ่ายเป็น EP EP ไปเลยนะครับเพราะว่าตัดต่อไม่เป็นครับอย่างที่บอกไป <laughs> อันนี้เป็น
นะครับอย่าลืม
หมู่จัดสารนะครับผม
จับจ่ายนะครับผลิตภัณฑ์ นี่ผมสนใจเครื่องนี้มากเลย
ครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่า
ประเภท น้ำมันหอมอะไรนี่ครับ
มันต้องเดินไปตรงไหนบ้างอันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศ
สมุนไพรนะสมุนไพรนะครับเผา
ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับผม
เอ็นอ่อนนะครับ
ครับการมาอุบลรอบนี้ครับ
โอ้โหเป็นดูกันนะ
รู้สึกว่า มันก็เป็นการผจญภัยใหม่ๆครับ
เป็นน้ำมันนะครับน้ำมัน
เป็นการผจญภัยใหม่ๆนู่นครับเขื่อนครับผม แต่ยังไม่เห็นของจริงครับเดี๋ยวต้อง
เผาเอ็นอ่อน
ไปเห็นของจริงดูครับนั่นน้ำอะไรเอ่ย
ราคา ประหยัดนะครับราคากันเองนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่น้ำสิเขาเรียกว่าอะไรวะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกข้างกันก็เป็น
ผลิตภัณฑ์อ๋อ
ผลิตภัณฑ์จาก
ช่างมันครับ <laughs> ช่างมันครับผม
ถ้วยครับถ้วยต่างๆ แคบหมูจากหน้าวัดหนองป่าพงอำเภอวารินครับบ้านก่อ
อันนี้ครับข้าวจี่ข้าวจี่ ข้าวจี่ข้าวจี่
มาเองนะครับนี่ไร้มันนะครับไร้มัน
ข้าวจี่ข้าวจี่เราจะกินข้าวจี่กันนะครับ
แคบหมูที่
ตรงไหนข้าวจี่
ไม่มีน้ำมันไร้มันนะครับผมมาโดยตรงจาก
มีหมูยอ
อำเภอวารินชำราบนะครับหน้าวัดหนองป่าพง
นะครับ นี่นะ
มีโฆษณาก็ได้กินฟรีนี่แหละครับ
มีปลาพงปลาพง
เรียนเชิญท่านนายอำเภอตรงนี้ครับด้านนี้ครับจะได้
นะครับ เดี๋ยวเราจะ
ท่านได้ดูว่า
อาจจะตั้งกล้องหน่อยนะฮะ
วิธีทำนะครับแคบหมูที่ไร้น้ำมันเนี่ยเขาทำยังไงนะครับวันนี้มาโดยตรงครับ
เดี๋ยวนะ โอเค
มาโดยตรงจากอำเภอวารินชำราบนะครับหน้าวัดหนองป่าพงเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อนะครับ
อุ๊ย โอเคครับ
ชาวต่างจังหวัดที่เดินทางมานมัสการ
โอเคตั้งกล้องแป๊บนึงครับ
ไหว้พระที่วัดหนองป่าพงก็จะซื้อไปกลับบ้านนะครับซื้อฝากตลอดนะครับผมก็เป็นประเภทไร้มันแล้วก็ติดมันมีหลายอย่างหลายสูตรนะครับแต่ อร่อยอร่อยนะครับ ต้องแบ่งไว้ถุงหนึ่งนะครับไว้ส้มตำตอนเที่ยงนะครับ
หมูยอไข่ชิ้นเท่าไหร่ เอาชิ้นหนึ่งได้
ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเผือก นะครับจากเผือกแล้วก็มีกล้วยนะครับมีกล้วยมีเผือกก็มี อันนี้ก็เป็นอะไรขอบจัน บ้านเขาเอ่ย ขนมนางเล็กนะครับ บ้านเอ่ยขอบจันนะครับเนาะ หลายอย่างนะครับ อันนี้ของมาครับขนมเปียงขนมอะไร ของแท้
โอเคครับเรียบร้อยนี่เป็นข้าวจี่ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของชาว
เดี๋ยวนะผมต้องหา
จังหวัดอุบล
ที่ตั้งกล้องกินนะฮะ เดี๋ยว เอายังไงดีนะ แต่ข้าวจี่มาละหาที่นั่งกินก่อน
ประชาสัมพันธ์นะครับของแก่นะครับ
หาที่ยืนกินก่อนที่จริงจะกินหน้าร้านนะฮะ
ทำแบบสดๆอยู่โรงทานขวามือ
เดี๋ยวดูวิธีนะครับ
นะครับ
แป๊บนึงหาที่ตั้งกล้องก่อนใจเย็น
ผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ใครคนใจเย็นวะ <laughs> เดี๋ยวนะ
ตัวนะครับ ของไอ้กอนนะครับสถาบัน
ตรงนี้แล้วกันฮะ
ต้มเอ็กอา
ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันตั้งกล้องก่อน
หลายๆชนิด
ภาพตกครับภาพตกภาพตก
หลายอย่างเลย
โอเคครับ
บ้านเฮาทุกอย่างนะครับ
นี่ก็เป็น
และยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายผ้าไทยนะครับ
ข้าวจี่ฮะ
มีทั้งเป็นชิ้นแล้วก็สำเร็จรูปนะครับซื้อได้ ราคาไม่แพงนะครับ อีกสักครู่นึงนะครับก็จะเป็นการแถลงข่าว ที่บริเวณหน้าสโมสรราชสีห์ทองนะครับและก็จะพิธีเปิด
เปิดประสบการณ์ใหม่
สำหรับการประกวดก็คงจะเป็นการประกวดในวันพรุ่งนี้นะครับ
ถามว่าไงเหรอ เฉยๆครับ <laughs> เฉยๆ
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อเนี่ย
มีแล้วนะครับก็มารับพรุ่งนี้ผู้ที่ไม่ได้รับก็พรุ่งนี้เช่นกัน
มาครับ ไปดูเขื่อนกันเลยครับมา
นะครับก็มีรางวัลมากมายหลายโรงทาน
เป็นไงคิดจะวาร์ปก็วาร์ป
แล้วก็งาน แจ้งที่สุดวันนี้ก็คงจะเป็นช่วงเวลา 15 นาฬิกา
มาครับเดี๋ยวเราดูเขื่อนกัน
นะครับเป็นช่วง
โอ้มีร้านคาเฟ่ด้วยเหรอ
พิธีเปิด
น่าสนใจครับน่าสนใจ
การท่องเที่ยว ของอำเภอ
เมื่อกี้กล้องตกเว้ย
ในปีที่วันนะครับ
<laughs> ขากล้องมันไม่ทำงาน
วิถีไทยลาวปี 2020
ขากล้องไม่ทำงานขาไอ้กล้องตกเฉย
500 ชีวิตนะครับเป็นสันเขื่อน นะครับไม่มีที่ใดในโลก
มีร้านคาเฟ่ด้วยครับผม
สิรินธร
ผมก็จะ ยังไงดีล่ะเพราะว่าผมก็เดินไปเรื่อยนะตอนนี้ อันนี้เรือน หม่อมน้อยครับหม่อมน้อย ครับผม อ่ะดูสาวสวยไปก่อนนะดูสาวสวยไปก่อน เดี๋ยวเราจะแวะกินร้านกาแฟนะครับผม อยากกาแฟมานะเดี๋ยวครับอันนี้เป็นห้องแถลงข่าวเนาะ อ้าวเนอะเข้าทางไหนได้วะ ครับผมอยู่กับไทยอีสานนะฮะ แต่ นะครับผมยังไม่เชื่อเพราะนี่ เป็นไงมี slow motion ด้วย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับผม เปิดมิติใหม่ครับเปิดมิติใหม่ น่ารักครับน่ารักน่ารักดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแวะกินกาแฟร้านนี้กันเดี๋ยวผมจะปิดคลิปประมาณ10 นาทีครับเดี๋ยวจะพาชมเขื่อนกันก่อนดีกว่า คุณกับผมก็มาเจอมาเห็นกันครั้งแรกไงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมบอกก้าวใจเย็นอย่าเพิ่งโหลด นี่ครับ โคตรกว้างเลยพี่น้อง เด้ โคตรกว้างเลยเห็นไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ อัพคลิปลงก่อนนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับผมกับการเที่ยวครั้งนี้ของก้าวเองนะครับกับช่องก้าวน้อยๆ Family ครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องก้าวน้อยๆ Family ด้วยนะครับผม ครับมันสวยมากครับมันสวยมาก ครับผมมีนางงามยืนอยู่ตรงนั้นครับโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนะครับ ที่เราจะแวะไปทานกาแฟกันนะฮะรู้สึกว่าขาดคาเฟอีนมานาน สวัสดีครับ โอเคครับคลิปแรกก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลย อาจจะไม่ได้อะไรเลยจากผมนะครับคลิปนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปแล้วกันครับว่าจะไปถ่ายอะไรนะครับเดี๋ยวจะแวะอัพคลิปวิดีโอก่อนนะครับผมโอเคครับ ไปครับปิดช่องปั๊บ